มา
โอเคพิซิตเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกมอะคูไลนะก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะนะแต่ว่ามันเป็นเกมในแนวเกี่ยวกับเอ่อ horror แล้วก็นักผจญภัยนะซึ่งแบบแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะตอนนี้มันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยพี่บีจะเปลี่ยนเป็นตัวละครอะไร
กูกูใส่ฮูดกูใส่ฮูดกูใส่
หมวกเหล็ก
เออคนใส่
ฮูด
hood โอเคเบเกตใส่หน้ากากเหล็กส่วนกูเป็นไอเนี่ยหน้ากาก <laughs> หน้ากากโลกิตโอเคกด
อืม
tab ขึ้นมาเพื่อ lobby menu หลังจากกดสตาร์ทเกมเลยน้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยเริ่มเลยเราเป็นนักเวทด้วยเปิดถือมีลูกกอล์ฟด้วย
เออ เออเนี่ยดูดิคลิกคลิกขวาแล้วแต่แบบมีลูกพลังเวทอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสกายริม
เฮ้ยสกายริมไอ้เหี้ยสกายริมอีขี้กอบ <laughs> เกมขี้กอบ อี ซี skip spacebar อี ซี คลิกซ้ายคลิกขวา
ไม่ได้ให้ไม่ให้
ไอ้อาร์ม skip เลยเย้ยอุ้ยนั่นน่ะเมืองอาคูไลว่ะ พวกมึง แต่เราเป็นนักผจญภัยเว้ยแสดงเราต้องปราบปีศาจได้ดิต้องมีดาบเวทมนต์อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เรามาเพื่อฆ่าผีที่หลอกหลอนอยู่เมืองนี้แน่เลย
ใช่ป่ะเรามาเพื่อฆ่าใช่ป่ะ
เราอาจจะมาฆ่าผีกับผีไอ้ต้นเกมนะที่แบบว่าราชาโดนฆ่า
ไม่รู้ว่าพี่กด skip มาหมดเลยเฮ้ยดูเมืองด้านหลังดิเหมือนเป็นหนวดเลยหรือว่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจจาก dark web
จาก dark web
ที่ใช้หนวดเป็นอาวุธมันโจมตีเหยื่ออืมค้างตอนนี้
ค้าง
ทาง
น่าจะ
อย่ากด
น่าจะโหลดระบบอย่ากดคลิกซ้ายคลิกขวานะเอ้ยมาแล้วว่ะ
อืมอย่ากดนะอย่ากดนะโอ้ยมาแล้ว
กดไอ
เฮ้ยเกมกระตุกมากเลยอ่ะ เออหายละ
หายละหายละ
ทางนี้ทางนี้
อุ้ยระบบ
โอ้ยนี่ไงทางโอ้ยนี่อัศวิน
เฮ้ยอัศวินนภาไอ้เหี้ยเจียคิงกษัตริย์ต่างหากขอดาบมีฮอกตรงนี้ได้ไหม
ไปคุยด้วย
เฮ้ยดาบพี่ฮอกเอ้ยมีจริงเออ
skip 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 skip
กด tab เพื่อดู quest quest มีหาแม่มดมาบอกว่าให้เราหาทางเข้าไปใน maze
ให้เราหาทางเข้าไปใน maze
อ๋อ quest quest แรกคือเข้าไปในเขาวงกตเข้าเข้าเขาวงกตเสร็จไปหาแม่มดในนั้น
โอเค เราต้องหาทางแถวนี้แหละไปโอ้ยเฮียเกมมันวิ่งเร็วว่ะแสดงผีวิ่งเร็วมากๆแน่เลยอาจจะมาแบบไอ้นี่นะไอ้นั่นน่ะคำพงอ่ะ
โอ้ยวิ่งมีจำกัดมี stamina ด้วย
เฮ้ยมีเหนื่อยด้วย
เย้ยเฮ้ยแต่มันอาจจะให้ดาบโบราณอะไรในอนาคตนะ
หรือว่าไอ้อัศวินนี้ต้องตัด
นี่ไงนี่ทางเข้านี่ไงนี่นี่
ไอ้เนี่ยเจอเจอเจอ
เจอแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้หาแม่มด
ไปเลย ไปเลยไปเก็บผู้นำด้านเกมผี
อ๋อกดที่ขวาจะเป็นเอาแสงจี้ไปข้างหน้าจะมาจี้ผีได้ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เหรอใช่เวทมนต์จี้มันน่ะเหรอ
อาจจะทำอะไรไม่ได้จะแค่ส่งเฉยๆไอ้วงเวท
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วว่ะ
หรือเปล่าไอ้บาเรีย
เราต้องไปหาแม่มดอะแม่มดได้อยู่ในนี้ป่ะ เนี่ยข้างในเนี่ย
แม่มดอาจจะอยู่ข้างในนี้นะ
นี่ไงตัวอะไรไม่รู้นั่นน่ะหรือว่าต้องไปทำ objective อะไรแถวๆนู้นก่อนมันถึงจะเปิดให้เรา
เดี๋ยวต้องดูแถวนี้ก่อนเนี่ยมันนี่มีทางไปต่ออยู่
นี่ไงมีทางออกเนี่ยไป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 กูคิดถึงภาคถ้วยอัคนีเลยว่ะ
เออ
รูปปั้น
เฮียรูปปั้นหน้าหล่อรูปปั้นสุดหล่อ
ทางนี้อุ้ยมีไฟ
เฮ้ยถ้วยคันนี้
เฮ้ยเชี่ย
โอ้ยใช้
เฮ้ยเกมนี้ อืมนี่ไง
อืมได้คาถามาแล้ว
เนี่ยปลดเนี่ยปลดออกแล้วปลดออกแล้ว
ยังไงเปิดแล้ว โอ้ย
เฮ้ย cutscene
โม
นี่เหรอนี่เหรอที่เขาเรียกกันว่าแม่มด ทำอะไรไหม jump scare อะไรสักอย่างโอ้ยบานเลยหายใจ <laughs> หายใจหายใจ หันหน้ามาชวาบเข้าให้ นี่ไง
<laughs>
<laughs> ไอ้น้องกลัวเล่นเกมผีมาเยอะไอ้เฮ้ยเดินได้อ่ะ
ยิ้มเลย <laughs> โอ้ยนี่แหละนี่แหละตัวที่ล่าเรา
โอ้ย
โอ้โหหน้าโคตรเหี้ยเลย
มันเริ่มแล้ว
ตอนนี้อาคูไลเริ่มละ เฮ้ยเหี้ย
กรีด มันบอกว่าเราไม่มีหัวใจเพื่อที่จะมาเผา
เออว่ะ
เอาหัวใจผีเออ
ชัวร์ป้าบ
Five minutes later.
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรอ่ะบี
แล้วไปเกตอยู่ไหนอะ
บีเกตหายไปแล้วอ่ะ
ผมผมผมเลี้ยวขวาขวารัว
อ่านี่นี่นี่
ขวาขวา
ๆอืม
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
ไม่พี่พี่มึงไปผิดทาง
เอาขวาขวากูเจอที่แปลกๆได้ไม่ไอ้
<laughs>
กลับมาเจอที่เดิมได้ไหม
เราเสียเขาไปแล้ว
เราเสียเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยวิ่งมั่ว
ไหน ทำยังหาพี่ปีกลับไปหาพี่ปี
เออก็บอกขวาขวากูเลยวิ่งขวายาวๆเลย
ไม่มึงก็ต้องวิ่งตามเพื่อนดิ
ข้างหลังพี่
มึง
นี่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 
มึงบอกตามกูก็ได้นะมันซ้ายไปเมื่อกี้มีทางแปลกๆด้วยไปกับกูไหม
โอเคไปอะ
ไป นำเลยพี่
เมื่อกี้มันคนมันผูกคอตายแล้วมันก็ทิ้งตัวลงมาใส่กูตรงหน้าประตูกูตกใจไหวเลยเฮ้ยนี่มีดมีดมึงเก็บไป
เฮ้ย เฮ้ยตรง มีเห็ดด้วยอะ เฮ้ยมีดว่ะเหี้ย
เสียงอะไรวะ
เปิดกินเหล้าได้
เฮ้ยหนังสือเวทมนต์เฮ้ยมาดูนี่ดิ
เฮ้ย
ที่ปรุงยา
Finger cup of sand blood pixel pixie มั่ว
ต้องหา ต้องหานิ้วหาทราย
แล้วเราจะใช้มีดได้ยังไงว่ามีดพักการเนี่ย
อาจจะต้องเอาไว้ไปตัดเอาเลือดนะเนี่ยตัดตัดนี่ป่ะเนี่ยตัดตัวนี้ป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันมีคีย์
เฮ้ยมันถือกุญแจอยู่มันถือกุญแจอยู่
หยิบได้ไหมผมหยิบไม่ได้
หยิบไม่ได้อ่ะ
หยิบไม่ได้ กูหยิบไม่ได้เพราะเราถือกุญแจนี่อยู่ปะ
เฮ้ยหยิบได้แล้วหยิบได้แล้ว
ไอ้ผมหยิบแล้วได้คลิปได้กุญแจคลิปมา
โอเค
อย่าแยกกันไปนะเดี๋ยวหลง พอหลงแล้วจะเจออะไรแปลกๆเฮ้ยนี่กุญแจ
เฮ้ย ต้องเปิด
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเปิดแล้ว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 
let's go ไอ้น้อง
อันนี้คือ silver key เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮียแท่นเฮียอะไรวะเนี่ย
My family was taken from me.
เฮ้ยเห็นพูดได้พูดไปก็อย่าเชื่อวะ
Thank you.
เห็นพูดได้
เฮ้ยหัวใจมาละ
หัวใจเลยอ่ะ
หัวใจอะไรก็ไม่รู้อะมั่วๆยึกยือยึกยือ
ถ้างั้นเราเอาหัวใจไปเผาก่อนไหม
เอาดิเอาหัวเอาหัวใจไปเผาเลย
ไปดิปะ
ทางทางนี้เลย
ล่อมันก่อนเลย
Five minutes later.
นี่มึงจำไม่ได้แต่มึงใช้เซนส์วิ่งมั่วใช่ไหม
ใช่
เชี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวมันก็เจอ
เอาหายไปแล้ว
เจอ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 ทางไปเอ้า
เมื่อกี้หายไปแล้ว
โดนต้นไม้กินไปแล้วไอ้เหี้ย
ไหนนี่
โอเคไปเกตถ้ารู้สึกอันตรายให้ยิงแสงสีแดงขึ้นบนฟ้านะเดี๋ยวศาสตราจารย์เขาจะมาช่วยเองอะ
นี่ซ้ายมือซ้ายมือ
ไอพี่พี่พี่ทางนี้
นี่ไงถึงแล้วผมจำได้
เฮ้ยขี่ม้าวิ่งมั่วไอ้เหี้ยแล้วฟุกไอ้สัตว์
<laughs> จำได้
เผา เผาเลยเผาเลยพี่ปีมีไม่ใช่เหรอ
โยส
อืมเผาเลย
เฮ้ยร้องเล
เออเอามันให้เผาสี่หัวใจ
ย ไปเกตใช้เซนเนี่ยซ้ายขวาซ้าย
เพชร อืมขวา แล้วก็ ถึง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยคลิป
เจี๊ยบเป็นไปไม่ได้อืมลงไปดูเลยดูสิ
อืมลงเลย
แล้วทำไมผมไม่โหลดอ๋อโหลดแล้ว
ไอคลิปนั่นมันมีอะไรหรือเปล่า โอ้โหเหมือนจะโดนอะไรสักอย่าง
เฮ้ยดับบี้ ดับบี้มันหินไปแล้ว
ดับบีเน่าไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอตัวอยู่นี่มันคันนี้
เฮ้ย
ไอ้คันตามตามไป
อืมสองตาเลยมันหยุดนะมันหยุด
ไอ้มันมันไม่ชอบแสงไม่ชอบแสง
ว้า
เอ้าไอ้เหี้ยตายเลยพี่ตายเลย
เฮ้ย
มาตายเลยทันทีเลย
โอ้โอ้มันแดกกูเลยอ่ะโอ้โหสุ่มมาเกิดจังไก่อ่ะ
อ๋อโอเคนึกว่าตายแล้วตายเลย
ไปเกตไปเกตเดินมั่ว
ทางนี้พี่ทางนี้ เดินมั่วเร็ว หนี
เฮ้ยกูอยู่ในโลกวิญญาณ โลกแห่งอาคุไลเฮ้ยผีเป็ด ไอ้หัวลำโพง
ว่ายน้ำ
ไอ้เอ้เพื่อนว้าย
ไม่ไม่ กลัวมา
ไอ้ขายกุญแจมา
พี่บุ๋มเห็นทางไปไหมผมไม่เห็น
นี่ทางไปอยู่นี่ไงพี่เป็นไงบ้างสถานการณ์มึง
เออกูอยู่ในโลกวิญญาณอ่ะเจอแต่ผีเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ปึ๊บทางไหนอะทางออก
ไหนทางออกนี่ปะ
นี่ปะ
นี่ไงนี่เอา
ทางรูนึงนี่ไง
มันมีล็อบบี้ดีๆรู้นี่ไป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 
ไปเลย ได้กุญแจทองแล้ว
อืมเสียใจด้วยว่ะพวกกูไม่อาคูไล
เฮ้ยกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูกลับมากูเจอแม่มดเลย
<laughs>
อาคุโร่ เฮ้ยมันวิ่งตามกูเลยมันวิ่งตามกูมาอยู่ในโลกมงกุฎ กูอยู่ไหนก็ไม่รู้
เขาจะอาคุณดี
เฮ้ยโอ้กูอยู่ตรงถ้วยอัคนีมึงเข้ามาไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้เหรอ
เออกูอยู่ตรงถ้วยอัคนี
เออวันนั่นไงนั่นไงแม่มดไอ้เหี้ย
เข้ามาไม่ได้
ไอ้น้อง
safe zone ไอ้
เจี๊ย
กุญแจทองอยู่ข้างในเนี่ยกูเห็นอยู่ประตูมันเป็นประตูทองอ่ะ
ไหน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 
ตามมาตามมา รีบรีบตามมาตามมา นี่ประตูทองนี่
ไปเก็บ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 ทางนี้ไปเก็บ
มามาแล้วมามาแล้วเข้าเร็ว
โอ้
พร้อมมือ พร้อมมือ
ไอ้เพิ่งรู้แท้ๆเพิ่งเข้ามาแท้ๆไม่ไม่เก่งจังวะเฮ้ยเลี้ยวซ้าย
ไอ้วน
เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วข้างหน้าก็ต้องเลี้ยวขวา
เออ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเก็บ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายทางนั้นแล้วก็เลี้ยวขวา
ไป พอมา
ยังไม่มา
มาเลยตาย
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้
มี safe zone เลยนะ
ตอนไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ไงกินเลยไอ้บูมมันต้องเป็นไอ้บูมเสมอ ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นไอ้เหี้ยบูมเสมอเลยน้องโอ้แล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ยทีนี้
บุมวิ่งตามไฟวิ่งตามแสงไฟไป
อ๋อให้เราวิ่งตาม
แบ๊ ก
โดนเคี้ยวไปแล้ว
กูกำลังวิ่งตามแสงอยู่เอ้ยบุมอยู่ไหนวะ
กูวิ่งตามเสืออยู่
มึง มึงกูเห็นมึงกูเห็นมึงเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้แม่งไอ้ไปจับสแกนทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจจริงๆไอ้ห่า
วิ่งตามแสงไฟไปเรื่อยๆอะ แล้วสุดแสงสุดท้ายจะไปหยุดที่แสงสีเขียวเว้ยแล้วก็เข้าไปในวงแสงสีเขียว
ตามแสงไฟ วิ่งตามแสงไฟ เฮ้ยนี่มัน
นี่มัน อันนี้
ไอ้เหี้ยออกเกมเลย ไอ้เหี้ย
ทำกูตกใจว่ากันเหรอ
ออกเกมเลยไอ้เหี้ย โอเคพี่ซีเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกมอะคูไลที่เล่นไป ยี่สิบ กว่านาที แต่น่าจะตัดเหลือ สิบ กว่านาทีนะนะ ก็สำหรับใครเนี่ยเกมเล่นนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนวมึนหัวเขาวงกตเกมผีสยองขวัญ jump scare มั่วก็สามารถมาเล่นกันได้ที่อะคูไลนะแต่ผมแนะนำก็อย่ามาเล่นเลยนะจ๊ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปแล้วครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอขอบใจไปแต่ในคลิปในจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย